สวัสดีครับอยู่กับผมอีกแล้วนะครับผมจะมารีวิวของเล่นไดโนเสาร์นะครับอยู่ข้างหน้าคุณเลยนะครับนี่นะครับ มีคนของมาเยอะเลยของเล่นไดโนเสาร์นะครับ จะมาให้มารีวิวแรปเตอร์ตัวสีขาวนะครับนี่เลยแรปเตอร์ตัวสีขาว นี่เลยนะครับ นี่เลย นี่เลยนะครับแรปเตอร์ตัวสีขาว อ่าแกะมาแกะกันเลยนะครับ โอเคออกมาเลย แกะออกมาเลยนะครับ นี่นะครับ เป็นชิ้นส่วนแบบนี้เลยมันเป็นชิ้นส่วนทุกตัวแหละนะครับ เอาเทออกมาเลย โอเคก็เป็นอย่างนี้แหละ ก็ไม่ยากเท่าไหร่ชิ้นส่วนมันก็น้อยเหมือนเดิมนะครับเหมือนตัวอื่นเลย ชิ้นแรกนะครับที่มันเป็นแง่งตัวดำๆมาเสียบตรงหัวนี่นะครับ เอามาเสียบตรงหัวเนี่ย โอเคเสียบเข้าก็เป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็ส่วนปาก ส่วนปากเอามามาประกอบเหมือนแรปเตอร์ตัวอื่นเลย โอเคก็เป็นอย่างนี้ แนวเสาหัวกลับด้านหลอกเล่น <laughs> ผมหลอกเล่นไปอย่างนั้นแหละ โอเคนะครับ มาประกอบกันเลย ประกอบไม่ยากผมไม่ต้องดูตัวอย่างก็ประกอบได้ โอ้ประกอบ โอ้ประกอบจนชินแล้วก็ไม่ค่อยยากอะไรนะครับ โอเค ประกอบง่ายนะครับประกอบไม่ยาก โอ้ย โอเคก็เสร็จแล้วนะครับนี่นะครับประกอบง่ายเสร็จแล้ว ประกอบไม่ยากเลย นี่นะครับแรปเตอร์ตัวสีขาวจะมันมีลายแถบด้วย ลายคล้ายๆมันสีเทานะครับ ส่วน รายละเอียดก็สวยนะครับ ก็เนียนอยู่นะครับ พวกสี ขาวนี่ก็ทั้งตัวนะครับ ไม่มีจุดผิดพลาดเลย ลายแถบนี่เหมือนคล้ายๆเหมือนสิงโตเลยนะครับ ส่วนตาตรงนี้ ส่วนตาตรงนี้มันเป็นสีแดงนะครับ ส่วนปากก็ ส่วนปากก็โอเค ส่วนฟันนี่คล้ายๆมันเหลืองๆนิดนึงนะครับ ออกเหลืองๆนิดนึง นี่นะครับ โอเคนะครับ ก็สวยโอเคนะครับผมชอบชอบชอบ ถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดติดตาม subscribe ด้วยกันครับยังงั้นขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับบ๊ายบาย